คำเตือน ช่องดงรถไม่ได้เป็นเจ้าของรถแต่อย่างใด เพียงแต่นำรถมาให้ทุกคนได้เลือกซื้อเลือกชมกันเท่านั้น ให้ติดต่อเบอร์โทรเจ้าของรถในคลิปโดยตรง ห้ามโอนเงินมัดจำหรือเงินต่างๆที่เจ้าของรถเรียกมาทุกกรณี ให้ไปจ่ายเงินกันที่รถเท่านั้น ไป test ไปทดลองขับรถตัวจริง ไปดูเครื่อง ไปดูเกียร์ ไปดูช่วงล่าง ไปดูทั้งคัน พึงพอใจค่อยจ่ายเงินกันที่รถ
สวัสดีครับ คลิปนี้มาพบกับ Mitsubishi อีกกันครับสำหรับสาวก Mitsubishi คันนี้ต้องมาดูครับ ราคาย่อมเยาแน่นอนครับ มาดูข้อมูลรถคันนี้กันครับ
Strada คันนี้เครื่องดีมาก แอร์เย็นเจี๊ยบ ช่วงล่างแน่น คัสซีสวย กระจกไฟฟ้า ภายในสวย พรบ ภาษี สิงหาปี หกเก้า ค่ะ ตำหนิก็คือสีไม่สวยนะคะ รับได้ก็เอาไปเลย พร้อมใช้งานค่ะ รถคันนี้อยู่ที่รามอินทรานะคะ ราคาขายอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ
มาดูความคิดเห็นเพิ่มเติมกับทางช่องครับ สีรถคันนี้ไม่ได้สวยมากครับ มีริ้วรอยเยอะครับ มีสีลอก สีด่าง สีลอดมั่งครับ แต่รอยบุบลึกๆ หรือใหญ่ๆ กินสีไม่มีครับ ก็ถือว่าสามารถจะไปทำสีได้ครับ หรือจะไม่ทำสีก็วิ่งได้ครับ เพราะว่าสีไม่มีกินลึกมากนะครับ ถ้าจุดไหนที่มันเป็นสนิมเนี่ย เราต้องรีบเก็บครับ แม็กไลเนอร์มีมาให้ครับ อันนี้ก็ไว้ขนของบรรทุกได้เลยครับ สภาพโดยรวมภายนอกทางช่องให้อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนภายในก็พอใช้ได้ครับ ไม่ขี้เหร่อะไรมากครับ เบาะอาจจะมีเปื้อนบ้างนะครับ พวงมาลัยมีซีดบ้าง คอนโซลไม่มีแตก ไม่มีหัก ไม่มีเหนียวครับ อันนี้ก็สามารถใช้กันยาวๆได้ครับสำหรับภายใน อาจจะแค่ไปซักล้างทำความสะอาดก็ใหม่แล้วครับสำหรับภายใน โดยรวมแล้วภายในให้อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย cc ครับ ซึ่งตัวนี้ไม่มีเทอร์โบครับแต่ก็หายห่วงครับเรื่องความแรงความทนทาน รุ่นนี้มีแน่นอนครับ ภาษีหมดปี หกเก้า ครับ คันนี้ก็ถือว่าโชคดีครับ ไม่ต้องต่อภาษีย้อนหลัง มีเล่มให้ครับคันนี้ แต่ชุดโอนไม่เห็นครับ อันนี้ก็ต้องโทรสอบถามเจ้าของโดยตรงครับ ทางช่องจะเตือนทุกคนทุกครั้งนะครับ การซื้อรถมือสอง ต้องไปดูตัวจริง ไป test ไปทดลองขับนะครับ ไปดูเอกสารชุดโอนให้ครบครับ เลขเครื่อง เลขคัสซีต้องมีครับ สำหรับการโอนมัดจำนะครับ ไม่แนะนำให้โอนทุกกรณีนะครับให้ไปจ่ายเงินกันที่รถชัวร์ๆเท่านั้นครับ เบอร์โทรก็อยู่ในคลิปเลยครับ รถคันนี้เจ้าของเป็นราคาไว้ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทครับ ราคานี้ได้กระบะไปใช้ก็ถูกอยู่ครับ สำหรับรถรุ่นนี้ที่ซื้อขายณปัจจุบันโดยประมาณการนะครับ อยู่ที่ สี่หมื่น บาทถึง เจ็ดหมื่น บาทครับ ขึ้นอยู่กับสภาพรถของแต่ละคันด้วยครับ ทางช่องให้คันนี้อยู่ที่ สี่ ดาวครับ ท้ายคลิปนี้ก็เหมือนเช่นเคยนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับ จะได้เป็นกำลังใจกับช่อง และนำรถดีมาฝากเพื่อนๆทุกวันด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ